สวัสดีครับ สนุกเกอร์รายการ European Masters สองพันยี่สิบสอง รอบแรกแข่ง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มอร์นิ่งไซด์ อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ รอบสองถึงรอบชิงชนะเลิศ แข่ง สิบหก สิงหา ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สแตทฮอลล์ เมืองเฟิร์ธ ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟานเซงอี้ เอาชนะรอนนี่โอซูลิแวน สิบต่อเก้า เฟรม ส่วน เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ทำเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม ได้รางวัล ห้าพัน ปอนด์ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ผลการแข่งขันในรอบ สามสิบสอง คนมีดังนี้ สีเจียฮุยพบเซียวกัวตง ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการชุดเอาท์ สองพันยี่สิบ เซียวกัวตงชนะ หกสิบแปดต่อหกสิบสาม คะแนน การเจอกันครั้งนี้แม้ว่าชื่อชั้นเซียวกัวตงจะดีกว่า แต่จะประมาทสีเจียฮุยไม่ได้ เพราะเด็กคนนี้เริ่มมีพัฒนาการความคมมากขึ้น ผลปรากฏว่าบรรยากาศเกมร้อนฉ่า เกมแรกสีเจียฮุยเฉือนสองแต้ม ห้าสิบสองต่อห้าสิบ คะแนน ชนะขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม เกมสอง เจียฮุยแทง century break หนึ่งร้อยสิบสาม แต้ม ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เฟรม กัวตงขาตั้งสู้ฟัดแหลกตามมาสองเกม เสมอกัน สองต่อสอง เฟรม หลังจากพักเบรกสลับกันคนละเกม แต่เกมเจ็ด สีเจียฮุยชิงหนีขึ้นแท่นไปก่อน สี่ต่อสาม เฟรม สุดท้าย สีเจียฮุยเอาชนะไป ห้าต่อสาม เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปรอพบกับแดเนียลเวลหรือแกรี่วินสัน ผู้ใหญ่พบโรลี่แม็กลิออด ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน การพบเจอครั้งนี้จะเป็นบทสรุปของกุมารจีนคนนี้ว่าพร้อมที่จะขึ้นไปเล่นแนวหน้าได้หรือยัง เพราะนับวันความคมเริ่มฉายแววให้เห็น ส่วนจิตวิญญาณใจสู้เกินร้อย เทียบฟอร์มแล้วคลื่นลูกใหม่กำลังมาแรง แม็กลิออดต้านยาก สภาพเกมร้อนแรง ตีน้อยกุมารจีน ดาวรุ่งดวงใหม่ แทงกระจาย ห้า เกมรวด ชนะไป ห้าต่อศูนย์ เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับไรอันเดย์ สจวตบิงแฮม พบอลิสเตอร์ คาร์เตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ยี่สิบหก ครั้ง สจวตชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบห้า ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก คน สจวตบิงแฮม เอาชนะไป สี่ต่อสาม เฟรม แม้ว่าสถิติที่ผ่านมาอาลีจะดูดีเหนือกว่าหมอปลา แต่ปัจจุบัน สจวตบิงแฮม มีความคมอยู่พอตัว บทจะแม่นก็แม่นเหลือหลาย แต่บทจะเอ๋อก็เอ๋อเอาเรื่องเหมือนกัน ถ้าเทียบฟอร์มแล้ว หมอปลาเอาอยู่ครับ ผลปรากฏว่าสจวตบิงแฮมตั้งลำขึ้นก่อนเกมแรกขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เฟรม หลังจากนั้นกัปตันอาลีที่รอจังหวะสวนทำงานได้ผลดักแทงได้ตลอดสอยมาสามเกมรวดกลับมานำสามต่อหนึ่งเฟรม หลังพักเบรกบิงแฮมเหมือนเมาหมัดส่วนอาลียิ่งแทงยิ่งดีขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อหนึ่งเฟรม เมื่อไฟลนก้นหมอปลาไล่แทงไม่คิดชีวิตได้สามเกมคืนมาตามมาเสมอสี่ต่อสี่เฟรม แต่สุดท้ายอาลีได้จังหวะเข้าเบรกแทง century break หนึ่งร้อยสามแต้มครั้งที่สามร้อยห้าสิบทำให้บิงแฮมแพ้ไปสี่ต่อห้าเฟรมส่วนอาลีผ่านเข้ารอบสิบหกคนไปพบกับเดวิดเกส เดวิดเกสพบแจ็คสันเพจ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้งแจ็คสันเพจรวบยอดชนะทั้งสองครั้งล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกแจ็คสันชนะสิบต่อหกเฟรม การเจอกันครั้งนี้เดวิดเกส เริ่มมีพัฒนาการการแทงที่ดีน่าจะพอสู้กับแจ็คสันเพจได้อย่างสนุก ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดไว้ เดวิดเกสมีความกระหายในชัยชนะมุ่งมั่นในการแทงกดไปห้าเกมรวดโดยมี century break หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่แต้มเอาชนะไปห้าต่อศูนย์เฟรมผ่านเข้ารอบสิบหกคนไปพบกับอลิสเตอร์คาร์เตอร์ มาโกฟูพบฟาลักอาเจียบ ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกันการเจอกันครั้งนี้อาเจียบต้องพลาดให้น้อยที่สุดเพราะมังกรหนุ่มจากฮ่องกงยังมีพิษสงใครเผลอเป็นโดนทุกราย สภาพเกมดูอาเจี๊ยบกิ่งเกรงมังกรหนุ่มจากฮ่องกงช่วงแรกมาโกฟูขึ้นนำก่อนสามต่อหนึ่งเฟรม แต่หลังพักเบรกอาเจี๊ยบคงไปปรึกษาใครมากันแน่แทงเป็นคนละคนกดเบรกไล่แซงสี่เกมรวดทำให้มาโกฟูแพ้ไปสี่ต่อห้าเฟรมส่วนอาเจี๊ยบได้เข้ารอบสิบหกคนไปรอพบกับจัดทรัมป์ หยานหมิงเทาพบลิกกี้วอลเดน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันห้าครั้งหยานชนะหนึ่งแพ้สี่ครั้งล่าสุดเจอกันในรายการ Welsh Open สองพันยี่สิบสอง ลิกกี้ชนะสี่ต่อสองเฟรม ลิกกี้สายย่ออาจจะมาย้ำเตือนสถิติแต่ถ้าหยานขาตั้งสู้มีสิทธิ์พลิกได้ ผลปรากฏว่าหยานบิงเทาเปิดฉากถล่มแหลกชิงความได้เปรียบกดนำห้าเกมรวดชนะไปห้าต่อศูนย์เฟรมผ่านเข้ารอบสิบหกคนเวลาพบกับเจมี่โจน ไลอันเดย์พบสกอตต์โดนัลสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง ไลอันเดย์เป็นฝ่ายกำชัยโดยตลอด ล่าสุดเจอกันในรายการยิบรอลตาโอเพ่น สองพันสิบแปด รอบรองชนะเลิศ ไลอันเดย์ชนะ สี่ต่อสาม เฟรม และเมื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไลอันเดย์ชนะเกาอยู่เปง สี่ต่อศูนย์ เฟรม ได้แชมป์ไปครองเป็นถ้วยที่สองต่อจากรายการลิก้ามาสเตอร์ การเจอกันครั้งนี้ ไลอันเดย์ยังมีฟอร์มที่ดูดี สถิติที่ผ่านมาจะทำให้มีความมั่นใจได้อีกทางหนึ่ง ว่าจะย้ำรอยเดิม ผลปรากฏว่าช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม แต่หลังจากพักเบรก ไลอันเดย์แทงระเบิดระเบ้อ แทง century break หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้ม เป็นครั้งที่ สี่ร้อยสิบห้า กดไปอีก สาม เกม ชนะไป ห้าต่อสอง เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน พบกับกุมารจีน หวูใหญ่ จัดทรัมป์พบแอนดริวฮิกกินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สิบเอ็ด ครั้ง จัดชนะ สิบ แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการยิบรอลต้าโอเพ่น สองพันยี่สิบ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จัดชนะ สี่ต่อศูนย์ เฟรม เจอกันตอนนี้จัดกำลังฟอร์มตัวมาดี ใครเด๋อมามีสิทธิ์ล่องจุนได้ง่ายๆ เปิดฉากมาจัดแทงแบบนิ่มๆไปเรื่อยๆ ขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม เกม สาม ฮิกกินสันมีจังหวะเข้าเบรก เก้าสิบแปด แต้ม ตามมา สองต่อหนึ่ง เฟรม เกม สี่ จัดได้เกมขึ้นนำเป็น สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก ฮิกกินสันพยายามสู้จนสำเร็จ ได้เกมตามหลังมา สามต่อสอง เฟรม เกม หก จัดได้จังหวะเข้าเบรก หกสิบเจ็ด แต้ม ทำให้ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสอง เฟรม เกม เจ็ด ฮิกกินสันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เดินแทงเข้าเบรก หกสิบหก แต้ม ไล่ตามมา สี่ต่อสาม เฟรม แต่แล้วเกม แปด จัดได้จังหวะเข้าเบรก แทง century break หนึ่งร้อยสาม แต้ม เป็นครั้งที่ แปดร้อยห้าสิบแปด ทำให้ชนะไป ห้าต่อสาม เฟรม เข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับฟารักอาเจียบ แบร์รี่ฮอว์กินพบสจวตคาริงตัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ห้า ครั้ง ฮอว์กินชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open สองพันยี่สิบ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ฮอว์กินชนะ สี่ต่อศูนย์ เฟรม เจอกันครั้งนี้น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมที่เคยดู เปิดฉากด้วยความร้อนแรงของเหยี่ยวถลาลม แทง century break หนึ่งร้อยสี่ แต้ม เป็นครั้งที่ สี่ร้อยหก ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม หลังจากนั้นเดินเก็บแต้มอีก สอง เกม ขึ้นนำต่อ สามต่อศูนย์ เฟรม สจวตพยายามจะสู้ แต่ก็ได้มา หนึ่ง เกม ตามมา สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก ฮอว์กินโกยแต้ม สอง เกมรวด ทำให้ชนะไป ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับโรเบิร์ต มิลกิน เจ้าซินถงพบโรเบิร์ตมิลกิน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง มิลกินชนะรวดสองครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการโปรซีรีส์รอบแบ่งกลุ่ม มิลกินชนะสองต่อหนึ่งเกม แม้ว่าสถิติที่ผ่านมาจะดูไม่เป็นมิตรกับเจ้าซินถง แต่นั่นเป็นช่วงเริ่มต้นของเขา เจอกันตอนนี้ถ้าซินถงไม่เมาเครื่องซะก่อน มิลกินจะโดนกระหน่ำ สภาพเกมช่วงแรกมิลกินขึ้นนำสามต่อหนึ่งเกม หลังพักเบรกซินถงสู้แหลกได้มาหนึ่งเกม ตามหลังมาสองต่อสามเฟรม เกมหกมิลกินได้จังหวะเข้าเบรกแปดสิบเจ็ดแต้มขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อสองเฟรม ซินถงแทงเหมือนไม่มีอะไรจะเสีย ตามมาเสมอสี่ต่อสี่เฟรม แต่สุดท้ายไม่รอด แพ้ให้กับโรเบิร์ตมิลกินไปสี่ต่อห้าเฟรม โดยมิลกินเข้ารอบสิบหกคน พบกับแบร์รี่ฮอว์กิน เจมี่โจนพบมาร์คจอย ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง เจมี่โจนชนะรวด ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก เจมี่ชนะหกต่อหนึ่งเฟรม การเจอกันครั้งนี้ เจมี่ยังมีความคมน่าจะเก็บชัยได้ ผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดการไว้ เจมี่โจนคิวร้อนละอุ แทงขึ้นนำไปก่อนสามต่อหนึ่งเฟรม หลังพักเบรกแทงหนีออกไปอีกสองเกม ก่อนที่จะเอาชนะห้าต่อหนึ่งเฟรม ผ่านเข้ารอบสิบหกคนไปพบกับหยานบิงเทา แกรี่วินสันพบแดเนียลเวลส์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันห้าครั้ง แกรี่ชนะสี่แพ้หนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันสิบแปด รอบหกสิบสี่คน แกรี่ชนะสี่ต่อสามเฟรม เจอกันรอบนี้ไม่มีใครกลัวใคร แม้สถิติจะไม่สวย แดเนียลจะสู้ตาย ผลปรากฏว่าช่วงแรกแดเนียลเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนสามต่อหนึ่งเฟรม หลังพักเบรกแดเนียลยังคุมเกมได้ดี มีจังหวะเข้าเบรกห้าสิบหกแต้ม ขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อหนึ่งเฟรม เกมหก แกรี่ยังมีแรงฮึดสู้ไล่ตามมาสองต่อสี่เฟรม เกมเจ็ด แกรี่แทงไม่ออกพ่ายไปสองต่อห้าเฟรม ทำให้แดเนียลเวลส์ผ่านเข้ารอบสิบหกคนไปพบกับสีเจียฮุย ชอนเมอร์ฟี่พบคริสเรคลิน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสามครั้ง ชอนชนะหนึ่งแพ้สองครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Indian Open สองพันสิบเก้า รอบสามสิบสองคน เรคลินชนะสี่ต่อสองเฟรม เจอกันครั้งนี้รูปทรงเกมคงจะแทงกันยับ เพราะฟอร์มของเมอร์ฟี่เริ่มกลับมา บวกกับอยากจะล้างสถิติเก่า น่าจะเข้าทางของชอนเมอร์ฟี่ ผลปรากฏว่าช่วงแรกแบ่งแต้มเสมอกันสองต่อสองเฟรม หลังพักเบรกเรคินได้จังหวะเข้าเบรกแปดสิบสี่แต้มขึ้นนำก่อนสามต่อสองเฟรม แต่แล้วชอนได้จังหวะเข้าเบรกยาวสองเกมรวดแซงขึ้นแท่นก่อนสี่ต่อสามเฟรม เกม แปด ไล่เก็บแต้มชนะไป ห้าต่อสาม เฟรม ทำให้ชอนผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับไคเลนวินสัน ไคเลนวินสันพบจิมมี่โรเบิร์ตสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สี่ ครั้ง ไคเลนชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง ไคเลนชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เทียบฟอร์มกันปอนด์ต่อปอนด์แล้ว ไคเลนฟอร์มยังดีกว่า ถ้าจิมมี่คิดจะสู้ต้องอย่าเปิดหน้าสู้ เพราะมีสิทธิ์แพ้ได้ง่ายๆ ผลปรากฏว่าช่วงแรกลูกเกมอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน โดยไคเลนเป็นฝ่ายนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นผลัดกันนำผลัดกันตามเสมอกันที่ สองต่อสอง เฟรม หลังพักเบรกไคเลนยังเหนียวแน่นกว่าเก็บแต้มขึ้นนำ สามต่อสอง เฟรม เกม หก ไคเลนได้จังหวะเข้าเบรกยาว หกสิบห้า แต้ม ขึ้นแท่นก่อน สี่ต่อสอง เฟรม เกม เจ็ด ไคเลนสาวคิวเพลินแทง century break หนึ่งร้อย แต้ม ชนะไป ห้าต่อสอง เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ มาร์คเจวิลเลียมพบโดมินิกเดล ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สิบสาม ครั้ง วิลเลียมชนะ เก้า แพ้ สี่ ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ British Open สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ หกสิบสี่ คน วิลเลียมชนะ สามต่อสอง เฟรม เจอกันครั้งนี้จรวดทางเรียบยังมีทีเด็ดทีขาดจะผ่านได้อย่างสบาย ผลปรากฏว่าช่วงแรกเสมอกัน สองต่อสอง เฟรม โดยในเกมที่ สาม มาร์ควิลเลียมแทง century break หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต้ม เป็นครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังพักเบรกจรวดทางเรียบยังทำงานต่อเนื่องเข้าเบรกเก็บแต้ม ห้าสิบแปด แต้ม ขึ้นนำ สามต่อสอง เฟรม เกม หก เดลยังฮึดสู้ตามมาเสมอ สามต่อสาม เฟรม แต่สุดท้ายวิลเลียมโกย สอง เกมรวดชนะไป ห้าต่อสาม เฟรม ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนไปพบกับโจยูหลง แจ็คลิซอสกี้พบโจยูหลง ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ห้า ครั้ง แจ็คชนะ สาม แพ้ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม แจ็คชนะ สามต่อหนึ่ง เฟรม เจอกันตอนนี้ปืนกลสั้นรัวไม่ยั้งแน่ ปรากฏว่า อยู่หลงเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม เกม สาม แจ็คเข้าเบรก เก้าสิบ แต้ม ตีคืนมา หนึ่งต่อสอง เฟรม เกม สี่ อยู่หลงเดินเบรก หกสิบเจ็ด แต้ม ขึ้นนำ สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรกแจ็คแทงเบรกสะดุด ทำให้อยู่หลงลุกมาเก็บกวาดที่เหลือ ขึ้นนำ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เกม หก แจ็คไม่อาจต้านทานได้ แพ้ไป หนึ่งต่อห้า เฟรม ทำให้โจอยู่หลงเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับมาร์ควิลเลียม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ